เอา มาพี่ช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้
พี่ช่วยเอง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหนูแก้เองจริงๆไม่เป็นไร แป้งหนูหกได้ยังไง เป็นบอดี้การ์ดไม่ใช่หรอ
หยุดเลยนะ
ไม่หยุด ไก่ มา ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูแกะเอง
มาช่วย
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ช่วย
ไว้ไม่กระเด็น
ขาดแล้ว
ขาดแล้ว
ทำยังไงเนี่ย
พี่ว่ามันอาจต้องดึงตึ้งเลยอะเนาะ งั้นเราดึงให้ขาดเลยสองฝั่งเลย
คัดนะ
คัด
Action ค่ะ
มาพี่ช่วย
ไม่เป็นไร
ให้หนูแกะเอง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
อะไร อย่านะเดี๋ยวนะคุณเป็นแบบเอา
อย่านะ อย่าหยุดหยุดหยุดโอ้โห กาแฟ หยุด เพิ่มกฎอีกหนึ่งข้อ
คือ
ห้ามแกล้งคุณบอดี้การ์ด เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
อันนี้คือแป้งเบบีหรอ
เออแป้งเบบีห้ามแกล้งคุณแบบแล้วหนูมีอะไรพูดต่อปะ
ไม่มีอะไรแค่นี้
มาขอขอขอเริ่มกระชากค่ะพี่โยค่ะกระชากแล้วฟุ้ง กระชากแล้วฟุ้งพี่ไม่ได้เห็นเอาเอาเอาแป้งมาใส่เพิ่ม
ครับผมแป้งแป้ง
แล้วก็แล้วก็อาจจะต้องพอตอนพอตอนกระชากอ่ะ
Action ค่ะ
ช่วยไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูแก้เองจริงๆไม่เป็นไร นี่แน่
หยุดเลยนะ
ไม่หยุด คุณบริการช่วยผมด้วยนะ
คุณบริการช่วยไม่ได้นะคะ ไหนดูสิ ไหนดู
โฮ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  โฮ
อย่าเข้ามานะ
อย่าเข้ามานะ คุณจะต่อยผมเหรอ
ใช่ ไม่ใช่
หยุด อย่านะหยุดหยุด โฮ โฮหยุด
หยุด หยุดไม่หยุด จะทำอะไรจะทำอะไร
มวยหนีแน่
หยุด ขอเพิ่มกฎหนึ่ง
ว่า
ห้ามรังแกคุณบริการ เข้าใจไหม
เราเล่น
สวยมาก